สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนวิธีการตั้งโทน วิทยุ zignal รุ่น mini นะครับ อันดับแรกนะครับให้เปิดเครื่องขึ้นมานะครับเลือกช่องที่เราใช้งาน จากนั้นนะครับ เมื่อเราเลือกช่องใช้งานเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม F function นะครับ แล้วก็ให้เรากดเลขหกนะครับเพื่อเป็นการตั้ง รูปแบบของโทนก่อนนะครับในที่นี้เราจะเลือกรูปแบบโทนเป็นแบบอนาล็อกก็คือ ctcss นะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยให้กด F function เพื่อเป็นการยืนยันครับแล้วก็กด F function ตามด้วยเลขเจ็ดเพื่อเป็นการตั้งค่าความถี่ของโทนนะครับ เราเลือกความถี่ของโทนที่เราต้องการนะครับ ก็คือผมจะเลือกเป็น เจ็ดสิบสี่จุดสี่ นะครับแล้วกด F function เพื่อเป็นการยืนยันจากนั้นให้ตั้งความถี่โทนส่งนะครับเหมือนกันนะครับแล้วกด F ยืนยันแค่นั้นก็เป็นการตั้งโทนเรียบร้อยแล้วนะครับ